สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 กันยายนนะครับ เต็นท์สุริยาสีสี ต้องขอขอบพระคุณสารวัตรโอ่งนะครับตำบลน้ำเป็นเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้การสนับสนุน แล้วก็อุดหนุน รถไถของเต็นท์สุริยานะครับ1คัน คันนี้เป็น hinomoto e18d เป็นระบบ 4 wheel นะครับ เครื่อง 18 แรง 1,070 ซีซีนะครับ คันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่น อันนี้ก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยนะครับ เป็น รถเก่าญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็ใส่ ชุดแขน ลากนะครับ ใหม่ทั้งชุดเป็นของ L34 ใส่ได้เลยนะครับนี่ไม่ต้องแปลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ซื้อชุดของ L34 คูต้าใส่ได้เลย นะครับ เป็นมีโซ่ข้าง แขนลาก แขนกลางนะครับ แล้วก็ชุดแขนตั้งฐานนะครับ แนวตั้ง นี่ครับเป็นสภาพเก่าเดิมๆรายละเอียดข้อควรระวัง อันนี้ ผมแกะภาษาแล้วเขาบอกว่าให้ข้อควรระวัง 1 2 3 ได้เกี่ยวกับการใช้สัญญาณไฟนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้แกะ ไม่ได้เป็นภาษาญี่ปุ่นหรอกครับ ใช้ Google แปลภาษาเอานะฮะ <laughs> นี่ครับ ระบบไฮโดรลิกดีหมดทุกอย่างนะ เกียร์แน่น ก็ สภาพเครื่องสวย เครื่อง2สูบนะครับ สำหรับท่านใดที่มองหา รถ ไถเก่าญี่ปุ่นมือสองนะครับ ราคาเป็นกันเองก็ ติดต่อผมได้ ถ้าสนใจจริงๆนะเดี๋ยวผมจัดหาให้นะครับ ราคาก็ว่ากันไปตาม รุ่นตามยี่ห้อตามสภาพนะครับ สภาพสวยๆก็ราคาก็จะสูงหน่อย ชั่วโมงการทำงานน้อยๆก็จะสวย จะสูงหน่อยราคานะครับ แต่โดยรวมแล้วก็รถอุปกรณ์ อาจจะไม่มีมาแต่ใช้งานได้นะครับ หาเพิ่มเติมเอานะครับ รถ <coughs> คันนี้ประกาศขายไว้ 85,000 นะครับ สารวัตรโอ่งตำบลน้ำเป็นเห็นแล้วชอบใจ สภาพดีเลี่ยมนะครับ นี่ก็กำลังจะไปจัดส่ง นี่คุณพ่อผมเองนะครับ นายทุนหลัก การค้าแบบครอบครัวนะครับ ลูกเมีย ช่วยกันนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับโควิด ได้บ้างนะฮะ ปีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ เราก็พอได้ค่า กับข้าวให้กับ การดำรงชีวิตในครอบครัวได้นะครับ สนใจก็ ติดต่อสอบถามนะครับ คันนี้ขายแล้วนะครับ เดี๋ยวมีคันใหม่มาจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ อะไรนะ กด Subscribe นะครับ Subscribe กดกระดิ่งอะไรให้ผมด้วยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่เต็นท์สุริยาสีสีอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อ 0902140673 ครับ ขอบพระคุณนะครับ